โอเค เอาปรบมือขอบคุณพระเจ้าค่ะ ต่อไปเป็นการถวายคำพยานชีวิต ใครรู้สึก โอ้ วันนี้ได้สัมผัสพระเจ้ามากเลย ยกมือขึ้นค่ะ ปรบมือขอบคุณพระเจ้าค่ะ เนาะ ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าเทความรัก เทพระวิญญาณลงมาสัมผัสเราเนาะ ขอบคุณพระเจ้า น้องตุ้ยสัมผัสพระเจ้าแรงมากนะ พี่น้อง ให้เรา เวลามาหาพระเจ้า ถ้าพระเจ้าจะให้เราร้องไห้ ร้องไปเลยเด้อ ไม่ต้องเกรงใจใครเนาะ ถ้าพระเจ้าจะหัวเราะก็ พระเจ้าจะให้หัวเราะก็หัวเราะไปเลยเนาะ แต่นางก็เชื่อว่าทุกคนได้สัมผัสพระเจ้าไม่มากก็น้อยเนาะ วันนี้เนาะ ใครรู้สึกเบาสบายกาย ยกมือขึ้นค่ะ ใครรู้สึกเบาสบายใจขึ้น ยกมือขึ้นค่ะ โอ้โห ยกสองมือ พี่จุ๋มยกสองมือเลย อ่ะ เป็นคำพยาน เอาพี่จุ๋มก่อนแล้วกัน เห็นยกสองมือ เล่าให้ฟังหน่อย สบายใจยังไง ก่อนหน้านี้เป็นยังไง ตอนนี้เป็นยังไงคะ มันตอบบ่ถืกบ่ มันเว้าบ่เป็น แต่มันรับรู้ในใจใช่ไหม มันเกินคำบรรยายใช่ไหม อ่ะ ปรบมือขอบคุณพระเจ้า ไม่เป็นไรค่ะ บางอย่างมันก็อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้เนาะ อ่ะ คนอื่นล่ะคะ
เบรกบ่อยู่
รถพ่อใหญ่ต๋องอะบ่
เออ ยางมา ว้าย ยาง
เบรกบ่อยู่คือหยัง มันเป็น หมายถึงมันบ่เข้ามานี่
เออ
ความหมายคือเพิ่นบ่เลี้ยวเข้ามานี่แม่นบ่ มันแบบว่าอันตรายแม่นบ่ แล้วก็เลยจอดอยู่ข้างนอก นางก็รู้ตั้งแต่โทรหาเพิ่นแล้วล่ะ นางก็อธิษฐาน ขอพระเจ้าคุ้มครองเด้อพ่อ ก็เลยว่าอธิษฐาน ก็เลยโทรไปหาน้องตุ้ยว่าอธิษฐานหนักๆ หน่อยนะ เรื่องรถก็เลยว่า แต่ก็ขอบคุณพระเจ้ามาแบบปลอดภัย อาจจะลำบากหน่อยเนาะ อ่ะ ปรบมือขอบคุณพระเจ้า อธิษฐานให้พ่อต๋องเด้อ ให้รถเราดีๆ เนี่ย มันจั่งสิบ่หลุดนะนะ เออ เอาคนอื่นนะคะ ให้พูดทุกคนเลยวันนี้ ไม่ต้องเกี่ยงกัน ใครพูดก่อนก็ได้เปรียบนะ
ฝนตกแฮงเช้าพี่น้องอธิษฐาน ฝนเช้าเด้อ ได้มาฮอดโบสถ์ฮอดเด้อ นมัสการเด้อ ตกก็อย่าตกแฮงเด้อ มันก็ค่อยลงค่อยลง
ขอบคุณพระเจ้า
เช้าว่ามันสิบ่
แม่ยายสายโทรหานางสองรอบ แต่นางไม่ได้รับสาย นางก็เลยโทรหา ก็เหมือนเดิมเนาะ ก็ฟังดูน้ำเสียงแม่สายก็อยากให้นางมานั่นแหละ แต่ก็เป็นห่วงว่าฝนตกแรงไหม นางก็บอกว่าตกอยู่ แต่ไม่ได้แรง แต่มันเหมือนกับว่ามันตกนานอะนะ แต่มันไม่แรงนะพี่น้อง แต่เราอะเกรงว่าน้ำมันจะท่วมถนน มันระบายไม่ทันใช่ไหม เราก็เลยเลี่ยง ก็ดู GPS มันก็ไม่ได้ให้ไปทางเก่าเด้ ปกตินางจะไปทางตะการ แล้วก็จากตะการมาศรีเมืองใหม่ แต่ด้วยความที่วันก่อนเห็นถนนตะการศรีเมืองใหม่แล้ว โอ้ย ถอดใจเลยค่ะพี่น้อง ก็เลยคิดตั้งแต่วันนั้นแล้วล่ะ ฉันจะไม่ไปทางตะการ คงต้องไปพิบูลหรือไม่ก็ตาลสุมใช่ไหมคะ แต่ GPS มันแนะนำมาทางตาลสุม นางก็เลยมาทางตาลสุม ถนนก็ดี มีอยู่บางช่วงที่แบบน้ำท่วมนิดๆ แบบว่าไม่เยอะนะ ขรุขระนิดๆ แต่ว่ามันน้อยมากเมื่อเทียบกับถนนตะการไปศรีเมืองใหม่ใช่ไหม ความขรุขระนะ แต่ถนนจาก เนื่องจากไปเส้นตาลสุมเนี่ย มันต้องไปตรงที่ตีนสะพานพิบูลเนาะพี่น้อง คือมันก็เหมือนเลียบ นางไม่ได้มา นางไม่ได้ลัดมาทางดอนใต้อะไรเงี้ย ไม่ใช่ตรงนั้น นางไปที่ คือจริงๆ อ่ะ เคยที่แวะเข้าไปทางที่จะไปบ้านอะไรนะ บ้านดอนใต้ บ้านอะไรนั่นน่ะ บ้านคำ บ้านอิหยังก็คือแถวนี้ บ้านคำเตย นางเคยไปสมัยนั้นแล้ว อันนั้นก็ขรุขระทั้งคดไปงอมา แต่นางไม่รู้ว่าตอนนี้มันเป็นยังไง แต่นาง มันดีอยู่ใช่ไหม มันคดโค้งใช่ไหมคะ นางก็เลยไม่แวะไง นางก็เลยตรงไป ก็เลยไปจบสะพานพิบูล แต่จากสะพานพิบูล เชิงสะพานพิบูลมาศรีเมืองใหม่เนี่ยมันดีไง บ้านละเวหน้าจานเนี่ย มันจะถนนดีกว่าใช่ไหม แต่นางขับรถมาเส้นนี้นางรู้สึกว่า อุ้ย ต่อไปเนี่ย ถ้าพระเยซูยังไม่มาก็มันจะเจริญขึ้นเนาะ เราก็อาจจะไปพิบูลได้ง่ายขึ้น ไปทางนี้แหละนะ ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าจัดเตรียมนะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเขาทำถนนเส้นตะการศรีเมืองใหม่เนี่ย เราจะมาลำบากเส้นนี้ แต่เราก็จะไปทางพิบูลแทนเนาะ มันเหมือนพระเจ้าเพิ่นก็เตรียมทางอีกข้างหนึ่งไว้ให้เฮา ในขณะที่เขาสิซ่อมทางเลยจังซี้นะ ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พี่น้องมีความเชื่อเข้มแข็ง ฝนตกก็ไม่ได้คิดว่าจะนอนอยู่ที่บ้านหรือถอดใจเนาะ นางก็เลยตั้งแต่เล่าคำพยานอาทิตย์ที่แล้วแล้ว ก็เลยไม่คิดหรอกว่าฝนตกแล้วจะไม่มานะ ก็ขอบคุณพี่น้องที่เป็นกำลังใจให้นางแบบยิ่งอยากให้อยากมามากขึ้นนะ ไม่อิดไม่ออดความหมายเนาะ มีกำลังใจที่จะมา เอาปรบมือขอบคุณพี่น้องค่ะ ขอบคุณแม่สายที่โทรไปนะคะ ไปให้กำลังใจ โอเค ใครอีกยังไม่พูด พูดสิ <laughs> ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า ยายนี่อาบน้ำแต่ฝนให้
บอก
เตรียมไว้ เตรียมรถสิมา เตรียมอาบน้ำไปเลยค่ะ น้องสาว สิได้ไปบ่เนาะแม่
ย้านฝนตกเหรอจ๊ะ เพราะว่าฝนมันตก
ย้านน้ำท่วม ยายก็เลยว่าอาบน้ำแล้วมาเตรียมถ่า น้อยหนึ่งรถมาในต้องมา
ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า แม่ปิ่นได้สัมผัสพระเจ้าไหมจ๊ะวันนี้
โทรหา
แม่ปิ่นรู้สึกยังไงวันนี้ รู้สึกซาบซึ้งความรักไหมวันนี้ รู้สึกจังได๋คะ นมัสการเมื่อกี้ ได้สัมผัสพระเจ้าบ่
ม่วนๆ ในใจ
ม่วนๆ ในใจ เราเป็นชื่นชมยินดี เป็นม่วนๆ เป็นม่วนๆ ในใจ พระวิญญาณทำงานเนาะ เอา คนต่อไปน้องก้าวล่ะคะ น้องก้าว น้องก้าวหายเจ็บหรือยังนะแขนน่ะ มันยังเจ็บอยู่บ่ หรือว่าเซาเจ็บ เซาแล้วบ่ลูก โอ้ มันเซาแล้วเนาะ เออ ขอบคุณพระเจ้าที่บ่ให้มันเจ็บเนาะ เอา ปรบมือขอบคุณพระเจ้าค่ะ อ่ะ พี่แอ๋ว
ขอบคุณพระเจ้า
ไปก็เลิก
ลุงยังไม่ได้เช็คเลย
ให้นางเดินทางปลอดภัย
เออ
ออกมาขึ้นมา
ขอบคุณค่ะ
อธิษฐานให้พระเจ้าซอย ขอให้ฝนหยุดช่วง 9 โมงนี่แหละ หยุด มาโบสถ์ มาโบสถ์ ก็มานั่งถามหมู่ที่
เออ
อยากไปไหนมา แต่ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ฝนจะหยุดอีหลี
ค่ะ
ฝนจะตกปล่อยๆ
ใช่
ค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าเนาะ ขอบคุณพี่แอ๋วที่อธิษฐานเผื่อ อย่างที่บอก นางมาเมื่อเช้านางไม่ได้คิดว่ามันเป็นอุปสรรค ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ว่ามันไม่ได้ตกแรง มันตกแบบ ความหมายคือเราเนี่ยไม่อยากอธิษฐานให้มันหยุดไปเลย คือมันตกรินๆ แต่มันได้บรรยากาศเนี่ยพี่น้อง โดยเฉพาะขับรถมาคนเดียวน่ะ นางคุยกับพระเจ้า นาง มันเป็นส่วนตัว ส่วนตัวเวลาขับรถมา มันเพลิดเพลินไปกับบรรยากาศหน้าฝนใช่ไหมคะ มันไม่ถึงกับเป็นอุปสรรค แต่มันก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่เรารู้สึกสดชื่นในฝ่ายจิตวิญญาณด้วยเนาะ แล้วมันก็ทำให้นางรู้สึกว่า โอ้ พระเจ้า ลูกจะได้มาอยู่บ้านนอกแล้ว บรรยากาศบ้านนอกเวลาฝนตกเนี่ยมันดีนะพระองค์ <laughs> แต่ถ้าตกในเมืองมันจะไม่ดีใช่ไหม มันเหมือนถ้าฝนตกในเมืองเนี่ยมันจะเป็นบรรยากาศเฉอะแฉะแบบ เป็นหดหู่ ไปไสก็บ่ได้ มันบ่มีต้นไม้ต้นหยังให้เฮาเบิ่งแบบนี้เนาะ แต่บ้านนางน่ะมีอยู่ แต่หมายถึงในเมืองในถนนน่ะ แต่พอเราขับมาตามบ้านนอกเนี่ย ฝนตกรินๆ เนี่ย มันเหมือนกับบรรยากาศเก่าๆ สมัยเด็กๆ มันมาไงพี่น้อง มันก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งเนาะ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่พี่น้องก็ไม่ได้รอนานนานมากไปใช่ไหม เพราะว่าทุกคนก็มาสายเหมือนกัน ก็บรรยากาศสบายๆ เนาะ ก็ปรบมือขอบคุณพระเจ้าค่ะ
นานเติบ
นานเติบ เพราะว่าพี่อยู่ใกล้
ๆ
พี่อยู่ใกล้ๆ พี่ก็เลยรอนาน
รอหมู่เฮิงดีละ
ออกมาส่อง ออกมาส่อง
เออ นะ